United Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดง ลุ้นสนุกสุดมันตามไลน์แอดที่คุณเห็น กลับมาเจอกันกับ United Unlock กันแบบนี้เหมือนเช่นเคยกับการอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดของพวกเราที่ยังคงอัดแน่นและจัดหนักจัดเต็มเหมือนเคย ซึ่งในวันนี้มีข่าวคราวมาอัปเดตแบบสุดเข้มข้น เน้นๆ มาฝากกัน และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไปดูข่าววันนี้กันเลยแล้วกัน ว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เอริก เทนฮากเก็บชัยชนะในพรีเมียร์ลีกตลอด 4 นัดสุดท้ายได้ครบทั้งหมด และถือว่าเป็นการทำผลงานไม่แพ้ในโอลด์ทราฟฟอร์ดนานถึง 29 นัดติดต่อกันรวมทุกรายการ และเทนฮากได้กล่าวกระตุ้นหลังจบเกมว่า ก่อนอื่นเลย ผมอยากจะขอบคุณนักเตะของพวกเรา ผมคิดว่าเรามีซีซั่นที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณทีมงานเบื้องหลัง และพวกคุณทุกคน หมายถึงแฟนบอลนะ ขอบคุณสำหรับการ support ช่วยเหลือพวกเรา มันยอดเยี่ยมมากๆ ขอบคุณจริงๆ แต่ว่าตอนที่ผมกำลังพูดอยู่นี้ยังเหลืออีกหนึ่งเกมที่ต้องแข่งขัน และผมเชื่อว่านักเตะเหล่านี้จะทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อจะเอาชัยชนะกลับมาอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายในสัปดาห์หน้าที่เราจะพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ผมมั่นใจว่าเรามีโอกาสเป็นอย่างมาก และจะพาถ้วย FA คัพกลับมาที่โอลด์ทราฟฟอร์ดให้ได้ เอริก เทนฮากให้สัมภาษณ์กับสื่อสโมสรว่า สไตล์การเล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเวลานี้ยังห่างจากอุดมคติที่ตัวเองคิดไว้ และยังต้องใช้เวลาอีกนาน แต่เราก็มาถูกทางแล้ว ทั้งการเล่นอย่างมั่นใจทั้ง dynamic ของทีม คิดว่าเราในตอนนี้ยังเป็นทีมที่น่าสนใจอยู่ และมีความมุ่งมั่นตั้งใจ แต่ยังมีจุดอ่อนที่ต้องปรับปรุงอีกมาก เช่น ต้องนิ่งมากกว่านี้เวลาครองบอล การคุมเกม ต้องรู้จักการเร่งจังหวะเกมให้มากขึ้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้สำคัญสำหรับโลกฟุตบอลระดับท็อป สกายได้รายงานว่าเซอร์จิม เรดคลิฟยังคงเป็นตัวเต็งในการเข้าเทคโอเวอร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแม้ว่าประชุมบอร์ดบริหารทีมล่าสุดเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้ว จะยังไม่ได้ข้อสรุปก็ตาม ด้วยแหล่งข่าววงในระบุว่าบอร์ดบริหารจะไม่มีแผนการคุยกับทั้งฝั่งเรดคลิฟและชีคจาซิมในเวลานี้ และคาดว่ายังไม่ดำเนินการเซ็นสัญญาใดๆ จนกว่าจะผ่านการแข่งขัน FA คัพรอบชิงชนะเลิศกับแมนเชสเตอร์ซิตี้จบลงแล้ว เดลี่เมลได้รายงานว่าแจ็คบัตแลนด์นายทวารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืมตัวจากคริสตัลพาเลสกำลังเซ็นสัญญาย้ายไปร่วมทีมกับเรนเจอร์สทีมในลีกสกอตแลนด์แบบไม่มีค่าตัว หลังจากหมดสัญญากับพาเลสในซัมเมอร์นี้ ดีนโจนนักข่าวของ Give Me Sport ได้รายงานว่าหลายทีมในอิตาลีอยากได้ตัวแฮร์รี่แม็กไกวร์ไปร่วมทีมในซัมเมอร์นี้ ทั้งอินเตอร์มิลาน ยูเวนตุส และเอซีมิลาน ทีมในอังกฤษก็มีอย่างนิวคาสเซิล เวสต์แฮมยูไนเต็ดที่ได้แสดงความสนใจไปก่อนหน้านี้ ขณะที่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดทีมเก่าของแม็กไกวร์ที่เพิ่งเลื่อนชั้นกลับมา ก็ยังอยากได้เขากลับไปร่วมทีม แต่จากสถานะทางการเงินเป็นเรื่องที่ยากมากที่จะเป็นไปได้ เดวิด ออนสตีน นักข่าว tier หนึ่งจาก The Atlantic UK ได้รายงานว่ามีความเป็นไปได้เหมือนกันที่เมสันเมาท์จะย้ายออกจากเชลซีในซัมเมอร์นี้ ซึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นทีมที่เดินหน้าดึงตัวมาร่วมทีมด้วยเช่นกัน และนี่คือทั้งหมดของ United Unlock ใน EP นี้ ฝากติดตาม United Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดงได้ทุกวันที่เพจจารย์บีปีศาจแดง และหากเพื่อนถูกใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จารย์บีมาเล่าเรื่องราวดีๆ แบบนี้อีกนะครับ ส่วนวันนี้ United Unlock ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ